เจริญพรตอนเช้ากับทุกท่านนั่งตามสบายเด้อ เรื่องตัวสัมมาทิฏฐิเนี่ย มันเป็นตัว พระอาจารย์บอกว่ามันเป็นตัววางเป้าหมายให้ถูกต้องใช่ไหม ถ้าวางเป้าหมายไม่ถูกปุ๊บกระบวนการ สัมมาปฏิบัติก็เป็นไปไม่ได้ เมื่อวางความเห็น ที่ถูกต้องไม่ได้การปฏิบัติที่ถูกต้องจะเกิดขึ้นไหม เมื่อการปฏิบัติที่ถูกต้องเกิดขึ้นไม่ได้การหลุดพ้นอย่างถูกต้องจะเกิดขึ้นได้ไหม เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกไงว่า ทำไมในการเทศนาครั้งแรกที่เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ย ตัวธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยเป็นพระสูตรที่ว่าด้วยการสร้างทิฏฐิใหม่ ประกาศเลยนี่คือศาสนาพุทธ เข้าใจไหม ตัวธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยเป็นการประกาศศาสนาเพื่อยืนยัน นี่คือศาสนาพุทธนี่คือ ศาสนาใหม่ ที่มีแนวคิด มีความคิดเห็น มีความตั้งใจ ไปในทิศทางใด ที่ชัดเจนอย่างแจ่มแจ้ง เพราะฉะนั้น ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ย จึงมีการแสดงเรื่องอริยมรรคใช่หรือไม่ มีการแสดงเรื่องอริยมรรคด้วยถูกไหม แต่ก่อนจะแสดงเรื่องอริยมรรคนั้น คุณต้องเข้าใจว่าการแสดงอริยมรรคนั้นเป็นการชี้ทางออก เพื่อประกาศนี่คือคำสอนใหม่ แต่ก่อนที่จะประกาศชี้คำสอนใหม่ พระองค์ต้องทำลายล้างความเห็นผิดอันเก่าก่อน เพื่อให้เกิดความคิดเห็นหรือว่า ทิฏฐิใหม่ที่จะถึงจะปรากฏขึ้นได้ เพราะฉะนั้นในประโยคแรกที่พระองค์พูดออกมาคือ The way may ภิกขเวอันตา ทางสองทางที่ผู้ต้องการสู่ความหลุดพ้น ไม่ควรเข้าไปข้องแวะหรือซ่องเสพเลย 1. การปล่อยกายปล่อยใจไหลเตลิด ไปในกามคุณ ปล่อยกายปล่อยใจไหลเตลิดไปในกามคุณ ฟุ้งออกข้างนอก ฟุ้งไปกับรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะ เข้าใจไหม เนี่ย เรียกเส้นทางนี้ว่า กามสุขาริกานุโยค ถามว่าเส้นทางนี้เจ้าชายสิทธัตถะเคยทำมาไหม เคย29 ปี แล้วพระองค์เห็นว่ามันใช่ทางที่จะพาสู่ความหลุดพ้นไหม มันยังทำให้พระองค์เป็นทุกข์อยู่ แม้คนทั้งหลายในโลกนี้จะบอกว่ากามคุณนี่แหละคือบรมสุข กามคุณนี่แหละคือสุขที่มนุษย์ต่างใฝ่ฝันหา จนถึงขั้นมนุษย์ถึงสร้างโลกสวรรค์ขึ้น ว่าตายแล้วกูขอ แม้นตายแล้วกูก็ขอไปเกิดบนสวรรค์จะได้มีกามคุณต่อไป เราจึงเรียกว่า เทวดาหกชั้นนั้นว่าชะกามาวจรภูมิ ภูมิที่ยังวนเวียนอยู่ในกาม แม้นเทวดาก็ยังอยู่กับกาม เพราะมนุษย์มีความปรารถนาในเรื่องนี้ ปรารถนารูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะอันน่าพึงพอใจ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มนุษย์ทั้งหลายต่างมองว่ามันเป็นความสุข แต่เจ้าชายสิทธัตถะกลับรู้สึกว่า มันไม่ใช่อ่ะ มันยังมีบางอย่างที่ทำให้พระองค์เป็นทุกข์ เป็นทุกข์อยู่ เป็นทุกข์ในใจอยู่ สุขแบบนี้มันแบบมันเหมือนรูป ฉาบทา มันเหมือนฉาบทาเข้าใจไหม มันยังไม่ใช่ เพราะ29 ปีที่พระองค์อยู่ในเส้นทางนี้ คนทั่วไปก็ยังมองไม่ออกเหมือนพระองค์ คนทั่วไปก็ยังวิ่งหาแสวงหาอยู่ พ่อของพระองค์ก็ยังปรารถนาให้ลูกชาย เดินอยู่บนเส้นทางเดียวกับที่ตัวเองปรารถนามาตลอดตัวเองชอบมาตลอดใช่หรือไม่ เห็นไหม เพราะงั้นจะคัดสรรนางกำนัลไว้ทั้งหมื่นนางเหรอ ตาย เต็มไปหมดเดินกันให้เพ่นพ่านเต็มหมดในวังฮะ สนองลูกชายตัวเองขนาดไหน แต่เจ้าชายก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ พระองค์ก็เลย หนีออกไปจาก การปล่อยกายปล่อยใจไหลเตลิดนั้น ไปสู่กระบวนการอีกกระบวนการหนึ่ง ซึ่งเป็นกระบวนการที่ตรงกันข้าม คนมันง่ายไหมต่อการที่จะมองว่ามันมีแค่สองฝั่ง ง่ายไหม มีมืด มีสว่างมีดี มีสุขมี เห็นยัง คนชอบมองเรื่องสองฝั่งนี้เสมอใช่หรือไม่ เราเรียกการมองสองฝั่งนี้ว่าทวินิยม คือ เห็นเป็นแค่มีแค่สองฝั่งซึ่งมันเป็นสิ่งที่ คนทั้งโลกก็เป็นกัน ใครๆก็เป็นแบบนี้ แต่พุทธศาสนานั้นเหนือกว่านั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน เมื่อโลกนี้มันมองอยู่สองฝั่งเจ้าชายสิทธัตถะก็ยังไม่ได้มีมุมมองใหม่ พระองค์ก็คิดว่าเส้นทางแห่งการปล่อยกายปล่อยใจไหลเตลิดไม่ใช่ ก็กระโดดไปสู่กระบวนการแห่งการ บังคับกายบังคับจิตดำดิ่งลงสู่ความสงบ เข้าฌานสมาบัติ ทิ้งกายนี้ จมตรมลงกับความสุขในสมาธิ ทิ้งกายนี้ไป ตัดขาดจากรูปรสกลิ่นเสียง เข้าใจไหม ตัดขาดจากกามคุณทั้งหลายทั้งปวง แต่ไปสู่ความสุขอันประณีตกว่าคือการเข้าฌานสมาบัติ ทิ้งกาย ทำอยู่6 ปี ทำอยู่6 ปี โอ้ยพระองค์ทรงทำแบบ อุกฤษมากนะ ตั้งก่อนหน้านั้นแล้วอะพอออกจากอาราลดาบสและอุทกดาบสได้การฝึกฌานสมาบัติได้ถึง อรูปฌานสี่ได้รูปฌานสี่และอรูปฌานสี่แล้วเนี่ยพระองค์ก็ไปสู่กระบวนการของการ ทรมานตนต่อ ทำขนาดไหน เราฝึกที่จะมีอุเบกขา ด้วยการที่จะไม่มีสักนิดดึงกับความโกรธ ในขณะที่เรานอนอยู่ใต้โคนไม้ เด็กเลี้ยงวัวมันก็มา อุจจาระใส่ มาปัสสาวะใส่ บางเด็กมันดื้อมากก็เอาไม้มาแทงหูเรา มันเจ็บ แต่แม้สักนิดที่เราจะ โกรธ เราก็ไม่ให้เกิด ถามว่าพระองค์ใช้วิธีการ กดข่มควบคุมจิตใจตัวเองมากนักไหม มากไหม นี่การกดข่มจิตใจตัวเองเห็นไหม แม้สักนิดที่จะโกรธเราต้องไม่ให้มันเกิด ต้องไม่ให้มีความรู้สึกอย่างนั้น ท่ามกลางแสงแดดอันแผดร้อนในฤดูร้อน เราเปล่าเปลือย ร่างกายอันเปล่าเปลือยของเรา เรานั่งอยู่ท่ามกลางที่โล่งแจ้งนั้น แสงแดดมันแผดเผาจนหนังเราแทบจะไม่เกรียม เราทนได้ไหม ในฤดูหนาวอันมีหิมะตก ร่างกายอันเปล่าเปลือยของเรา ถูกความหนาวเย็นมันเสียดแทงเข้าไปถึงกระดูก เราทน คุณคิดดูดิกระบวนการของพระองค์ที่ทำมา แต่ละอย่างแต่ละอย่างที่คือการกดข่มทั้งนั้นเลยใช่หรือไม่ การฝึกที่จะกดข่มการฝึกที่จะอดทน ทั้งกดข่มจิตใจตัวเองทั้ง อดทนต่อความยากลำบากทางกายถูกไหม จนกระทั่งมาสู่กระบวนการทำทุกขกริยากับปัญจวัคคีย์ ด้วยการอดอาหารจนร่างกายผายผอม เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เมื่อเราจะเอามือเราเนี่ย ลูบหน้าท้องของเรา มือของเราก็สะดุดกับกระดูกสันหลัง แบนเข้าไปขนาดนั้น แบนจนหนังไปติดกระดูกสันหลังคิดดู แนวมือลูบหน้าท้องตัวเองสิ เจออะไร ขออาจารย์เจอหลุมอุกกาบาต พูดถึงตรงนี้แล้วที่ นะ แปลว่าพระองค์นี้กดข่มอย่างหนักไหม ฝืนทิ้งกายนี่เลยนะแล้วบังคับจิต ให้จมอยู่กับความสงบเข้าใจป่ะ แม้เราทำอย่างนี้ จนยากที่จะมีใครทำได้เสมอเหมือนเรา เราก็ไม่ปฏิญญาว่าเราได้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์จึงเลิกกระบวนการนั้น แต่เมื่อพระองค์เลิกปั๊บปัญจวัคคีย์ว่าไง โอ้เลิกความเพียรเวียนมามากๆแล้วพวกเราอยู่ด้วยท่านไม่ได้แล้วไปละ พระเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะบอก เดี๋ยวสิ เราลองกันมาตั้งนานแล้วไม่ใช่หรือ แม้เราลองขนาดนี้ทำขนาดนี้มันก็ยังไม่ถึงที่สุด มันก็ยังไม่เห็นทางพ้นทุกข์ มันต้องมีวิธีอื่นสิที่มันไม่ใช่วิธีนี้ แต่ปัญจวัคคีย์ว่าไง มันไม่มีวิธีไหนแล้วมันมีวิธีนี้ เพราะอะไรเพราะหลายพันปีเขาก็สอนกันมาแค่นี้ สอนบังคับจิตเข้าฌานสมาบัติ แล้วก็ทิ้งกายเข้าสู่อัตตกิลมัฏฐานุโยค เดี๋ยวจะแจกสื่อไปหรอก สื่อพวกอินเดียนอนหนามเอาหัวฝังดิน พวกฝึกอัตตกิลมัฏฐานุโยคมีไปเปิดให้เด็กดูเด็กจะได้บอกอ๋อมันมีจริงด้วยเหรอที่บอกทำอย่างนี้อย่างนี้บอกเออมีดิ ก็ในพระไตรปิฎกเขียนเอาไว้อะบอกเลยมี ให้เขาเห็นของจริง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า เมื่อพระองค์มองว่ามันไม่ใช่และพระองค์ต้องการหาทางออกทางใหม่ ปัญจวัคคีย์กลับไม่ยอมรับ เพราะมันฝังหัวมา คนเรามันฝังหัวมาตลอดหลายพันปีกันนะ ว่าอันเนี้ยใช่อันเนี้ยใช่อันเนี้ยใช่ ย้ำหลายพันปี เข้าใจไหมเป็นพันปีอะที่มันฝังหัวอย่างนี้เพราะ พอจะเปลี่ยนกระบวนการใหม่ กล้าไหม กล้าปฏิเสธเส้นทางเก่าที่เขาทำมาหลายพันปีไหม นี่ไง คนที่จะเป็นพระพุทธเจ้า จึงได้เกิดขึ้นเพราะเหตุนี้แหละ คนทั้งหลายเขาไม่กล้าแต่เจ้าชายสิทธัตถะบอกมันไม่ใช่แล้ว มันต้องมีทางใหม่สิวะ ปัญจวัคคีย์ก็งั้นก็ท่านทำของท่านไปเองแล้วกัน เราเชื่อมั่นว่าเส้นทางนี้เท่านั้นถึงจะเป็นไปได้ หนีไปอยู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมื่อนั้นเจ้าชายสิทธัตถะก็เริ่มบำรุงร่างกายใหม่ ทำให้ร่างกายกลับคืนมาเป็นปกติขึ้น สมบูรณ์ขึ้นตามอัตภาพ ในขณะนั้นพระองค์ก็พยายามคิดหากระบวนการใหม่อยู่ พวกเรามองเห็นไหมว่า กระบวนการคิดที่มันเป็นสัมมาทิฏฐิได้เริ่มปรากฏขึ้นกับพระองค์แล้ว ที่จะต้องมุ่งไปสู่มันไม่ใช่ตรงนั้นนะมันต้องมีทางที่ดีกว่า และทางที่ดีกว่านี้มันต้องพูดเรื่องการตอบโจทย์เรื่องทุกข์ ในใจของท่านและการดับทุกข์ในใจของท่านเข้าใจไหม ไม่ได้เป็นไปเพื่อเรื่องอย่างที่ปัญจวัคคีย์เคยเชื่อกันแล้วก็โยคีทั้งหลายต่างพากันทำเพื่อพัฒนาอัตตา หรือจิตที่เขาเชื่อว่าเป็นอัตตาที่เที่ยงแท้เนี่ย ให้กล้าแข็งเพื่อจะได้คืนสู่ความเป็นปรมัตตมันหรือเป็นพรหม แล้วพระองค์ก็เดินจากดงคาสลิ วันหนึ่งก็เลยเดินจากดงคาสลิมานั่งอยู่หลังบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งที่ใต้ต้นอัชปารานิโคต ถามว่า บ้านนางคนนั้นน่ะนางคนนั้นชื่ออะไร หนึ่งวิสาขา สองสุชาดา สาม สุมินตา สี่สุวิชา ใคร